แล้วคนคือว่าป้ามีปวดขาแล้วคนก็เลยไม่ไปครับแล้วเริ่มมาปวดขานี่ประมาณปีเศษๆแล้ว
เชิญทางนี้ค่ะ
กลับมาปวดอีก
อันนี้นะคะก็จะเป็นอาจารย์หนึ่งแสงทิพย์นะคะก็คือ
ข้าง แต่มันปวดไม่หนักเหมือนปวดครั้งแรก
นวดหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาด้วยนะคะ นี่
ผมก็เลยพยายามไปถามหลายๆที่ก็ไปนวด
นะคะแล้วก็มีดารานักแสดง นี่นะคะ เบอร์ติดต่อค่ะพอดีบังเอิญมาเจอนะคะแล้วก็
ก็ได้ เพราะคนนั้นเก่งคนนี้เก่งเขาก็
รู้สึกว่าดีขึ้น
ไปถึงเขาไปเขาบอก
อันนี้พ่อวิไลเองนะคะคุณแม่แม่มั่นใจได้ว่า
เอาไปรักษา ว่าอย่างนั้น
สิ่งที่มาบอกนี่ไม่ได้มโนนะคะ นี่พ่อวิไลเอง
นี่ก็นี่ได้มาทราบนะ ได้ครับ
Welcome to Channel Wilaibrands นะคะ We are talking about the massage that can help you about the backache pain นะคะ
ทีแรกมันปวดตรง นี้ แล้ว มาข้างนี้เนี่ย
My father is backache นะคะ and right now his leg is pain also นะคะ Today we found that the doctor หนึ่งนะคะ and we will see what he can heal my father นะคะ
ประมาณ2 เซน
แม่แม่ดูนะคะ อันนี้คือคุณพ่อวิไลเนี่ย คือขาไม่เท่ากัน เดี๋ยวให้อาจารย์อธิบายนะคะ
ครับผม คือตอนนี้ที่เราเช็ค ความ balance ของร่างกายนะครับพ่อจะมีอาการปวดขาสองข้างหัวเข่าแล้วก็หลังนะครับ แล้วเราก็มาดูว่ามันสมดุลกันหรือเปล่ากลายเป็นว่าขาข้างซ้ายของคุณพ่อจะยาวกว่าขาข้างขวาครับเห็นไหมครับ อันนี้เราจะขีดเส้นต่ำสุดของเท้าในแต่ละข้างแล้วเราก็เอามาชนกันแบบนี้ครับนี่ครับ
นี่นะคะ ชัดเจนนะคะว่าเส้นน้ำเงินเส้นแรกนะคะ
ชัดเจน
ตรงกันแล้วก็เส้นล่างคือเส้นที่ต่ำกว่า ส้นเท้าตรงนี้คือไม่ถึงส้นเท้านี้นะคะ
นี่ จารย์ครับ แต่ว่าก็ปวดไปสะบักสองข้างนี่เลยนะ
ได้เลยครับ
ต้นคอ
เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เขาจะช่วยรักษาให้นะคะ
เนี่ยครับ มันเป็นสาเหตุของการปวดทั้งตัวนะครับถ้าสมมุติว่าขาข้างที่สั้นกว่าเขาก็จะรับน้ำหนักมากกว่า พอรับน้ำหนักมากกว่าเนี่ยเส้นทางฝั่งนี้จะตึงหมดเลย นะครับ
ค่ะ
แล้ว ข้างที่ไม่ค่อยได้ใช้งานก็จะทีนี้ปล่อยไปเรื่อยๆก็จะไม่มีแรงนะทีนี้ครับผม เราต้องปรับสมดุลธาตุให้เข้ากันก่อน และในศาสตร์ของทางอินเดียเนี่ยครับเราจะใช้วิชาแสงทิพย์คือการใช้พลังงานธรรมชาติดินน้ำลมไฟเข้ามาปรับร่างกาย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณพ่อหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ครับ
อันนี้วิไลถ่ายเป็น continue เลยนะคะ ต่อเนื่องแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อันนี้เป็นศาสตร์ทางอินเดียนะครับ
ไม่ตัดต่อเลยนะแม่
ไม่ต้องเกร็งครับคุณพ่อ
อันนี้ไม่ตัดต่อเลย ให้แม่แม่ได้ดูกันนะคะ ให้พ่อพ่อได้ดูกัน
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ
ในห้างมันอยากจะได้3-4 คนคนเดียวไม่ได้ไป ไม่เปิดก็จบ
อันนี้พ่อนอนไม่ได้เปลี่ยนท่าไม่ได้งอเข่านะคะ เมื่อกี้คือขาตรงตามวิดีโอให้ดูเลย ขาทั้งสองข้างตรงกันเหมือนกันทั้งคู่นะคะ
ใครจะออกบ้างให้ค่าทั้ง4 คนเนี่ย
เด็กเล็กๆก็ทำได้แล้วก็ผู้สูงอายุก็ทำได้นะครับเพราะว่าเราไม่ดึงเราไม่ดัดนะครับเราไม่ดึงเราไม่ดัด
เนี่ยอาจารย์บางทีมันแบบเมื่อยเปี้ยหลังนะ
นี่
มันเมื่อยเรื่องปวดหลังผมเมื่อยเปี้ย
ลองมาดูครับ
มาค่ะ
ยังไม่ได้แตะนะครับ
นี่ยังไม่ได้แตะนะคะนี่วิไลไม่ได้ตัดภาพเลยนะแม่นะ
เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ
นั่นแน่นี่ขาตรงนี่เส้นบนนะคะแม่เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าด้านล่างจะตรงกับ ตรงนี้ใช่ไหมนี่เส้นล่าง
อันนี้ไม่ได้จับด้วยนะครับ
อันเนี้ยขาเริ่มเสมอกันแล้วนะคะ
เดี๋ยวลองแบะดูเห็นไหมครับ
นี่แบะดูนี่ขาตรงเลย
ตรงเป๊ะเลย
นี่พ่อยังไม่ได้เปลี่ยนท่านะคะกระดูกขานี่นอนยังไม่ได้ขยับตัวนะคะนี่
ลองมาดูตาตุ่มครับ
อ่ะไปซูมไปค่ะไปค่ะแม่
นี่ครับตาตุ่มสองข้างเห็นไหมครับตรงเป๊ะ นะครับ พอร่างกายเขา balance นะครับทีเนี้ยเราก็จะแก้อาการละ เราก็จะใช้ศาสตร์แผนไทยผมเรียนมานะครับที่เรียนมาเนี่ยเรามาแก้อาการ แล้วก็ใช้พลัง สมาธิหรือพลังแสงทิพย์เนี่ยในการชาร์จเข้าไปในแต่ละเส้น เพื่อให้เลือดลมมันเขาวิ่งครับ ให้ธาตุดินน้ำลมไฟในร่างกายเนี่ยทำงานได้เต็มที่ และเดี๋ยวเซลล์ก็จะฟื้นตัวเองนะครับ หมอที่ดีที่สุดคือร่างกายของเรานะครับ พอทุกอย่างมันเข้าที่เลือดลมวิ่งเข้าที่ เซลล์ก็จะซ่อมตัวเองครับนี่คือหลักการของวิชานี้
แม่แม่คะวิไลไม่ได้มีส่วนได้เสียกับสิ่งเหล่านี้นะคะก็คืออันนี้คุณพ่อวิไลเองนะคะของที่แท้ทรูนะคะ my บิดา my father นะคะ if you interest to heal your body นะคะ you can contact him ค่ะแม่แม่ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะแม่ก็ลอง contact พอดีมาเจออาจารย์นะคะพอดีพาพ่อมาที่ตลาดสวนบัวนะคะมารักษาเกี่ยวกับอาการปวดหลังของคุณพ่อแล้วก็มีเรื่องของการแช่น้ำโอโซนแล้วพอดีอาจารย์ท่านก็เมตตา มารักษาให้ก็คือให้แล้วแต่ค่าครูค่ะ ก็มีเบอร์โทรอยู่ในนี้นะแม่นะแม่ก็ไปลองดูกัน วันนี้วิไลก็เอาเรื่องดีๆมาฝากคุณแม่ๆใน channel นะคะ แล้วตัววิไลก็ลองเองแล้วนะคะก็รู้สึกว่ามีอาการเบาลงไปเยอะค่ะจากขาที่เมื่อเช้าเดินมาตึงๆเลยนะคะทำงานเยอะค่ะแม่ๆก็เห็นไลฟ์สดอยู่ทุกวัน
เตก็ยังมีโรงเรียนนะเพราะว่าคือถ้าไม่ได้มาฟังหรือไม่ได้มาเพื่อนเขาก็จะไม่รู้ การสุชาติเทวรา คือต้องก่อสร้างทางก่อสร้าง อ๋อที่เคยแก มาไปบ้างแก
นี่ยังไม่ได้ตัดต่อนะคะขาคุณพ่อก็ยังนอนอยู่ที่เดิมนะคะไม่ได้ขยับนะคะไม่ได้บอกว่าเมื่อกี้งอขายืดขานะไม่มีนะแม่นะ ช่องวิไลแม่รู้กันอยู่เนอะแล้วแบบเรียวๆอยู่แล้ว
นะครับมาดูอีกทีก็ได้ครับ
นี่นะคะ เสมอกันสุดๆนะคะแม่ นี่แม่ดูในคลิปนะ เมื่อกี้จากที่เราขาไม่เสมอกัน พอมาเสมอกันเนี่ย คุยกันอยู่แค่ยังไม่ถึง5 นาทีเลยนะแม่ เป็นศาสตร์ทางเลือกนะคะ You choose what you want ค่ะ You heal your body by yourself and we can find the specialist to help support on that นะคะ พอก็นอนไอคอแคกธรรมดานะคะ
ตัว
แล้วพ่อก็มีอาการปวดไหล่ปวดหลังนะคะ
คนแขนข้างขวานี่เคยหัก
เพราะว่าแขนข้างขวานี่เค
ตอนที่ป่วยเจ็บแล้วก็
ย
เปรียบอะ
มอเตอร์ไซค์ล้มค่ะ
แต่ซ้ายมันจะตึงอะ ปวด
ตอนนี้อาจารย์กำลังเริ่มใช้
สะบักหลังด้วยอะไรด้วย แต่ปวดคอ
ศาสตร์จากอินเดียนะคะ ในการช่วยรักษา
ลองกำมือนะครับ ความช้าๆนะครับ
อันนี้พ่อจะนอนคว่ำแล้วนะคะ
ช้า
คลิปนี้วิไลขออนุญาตท่านอาจารย์ที่จะลงเผยแพร่แล้วนะคะ เพราะว่าบางทีเข้าใจแม่ๆโหมาแต่งชุดที่ร้าน Wilaibrands เนี้ยโอ้โหเข่ายกไม่ขึ้นเนี้ยผ่ามาแล้ว2 รอบ3 รอบก็ยังไม่ดีขึ้น หรือแบบอย่างวิไลเป็นออฟฟิศซินโดรมอย่างเงี้ยสะบักขวามันจะเอียงๆหน่อยก็จะตึงๆเจ็บๆเมื่อกี้ก็ให้ท่านอาจารย์รักษาให้ก็เบาลงไปเยอะเลยค่ะ แต่การรักษานะคะ ไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วแบบโอ้โหทุกอย่าง perfect เนอะเพราะว่าทุกอย่างมันสะสมกันมา แต่ว่า คือถ้าเราเจอ specialist อะค่ะ correct way is ถ้าเกิดถูกทางมันก็จะแบบ correct result อะ you know we start correct way we will find the correct results you know อันนี้ท่านอาจารย์ท่านก็เมตตามาเปิดคู่กับตรงที่ ท่านอาจารย์มงคลเขาเปิดเรื่องของการแช่น้ำโอโซนรักษาสุขภาพนะคะ การที่เรามาปรับธาตุตรงนี้ก็จะ ช่วยในหลาย ๆ เรื่อง
นะครับมาดูแบบตอนคว่ำ
นี่แบบน้องความขาก็จะเสมอกันแล้วนะคะ
ใช่ครับ พอร่างกาย balance นะครับ เดี๋ยวเซลล์เขาก็จะตื่นตัวแล้วก็จะซ่อมแซมตัวเองอีกทีหนึ่งครับ คนที่จะรักษาตัวเองได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองนี่แหละครับ แต่บางทีอ่ะถ้ามันไม่ balance เนี่ย เส้นมันขัดเลือดลมก็วิ่งไม่ดี นอนหงายครับนอนหงายครับพ่อช้า
อันนี้เขาเรียกว่าศาสตร์ทางเลือกนะแม่แม่
พ่อลองยกขาสิครับยืดเหยียดสิครับ ยกยืดเหยียดอย่างนี้ เออ พอไหมดีขึ้นไหมครับพ่อ ดีขึ้นไหม โอเคเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยนะคะ ยังไงคุณแม่ๆนะคะ ถ้าติดตาม Channel Wilaibrands อยู่นะคะ สนใจก็ติดต่อสอบถามกับท่านอาจารย์ได้นะคะ เบื้องต้นว่าเป็นโรคนี้อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นรักษาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ท่านก็มีคลินิกด้วยนะคะ แต่วันนี้วิไลมาเจอท่านที่นี่นะคะเนี่ย
เนี่ยคนแบบ เวลาเดินนานเกินหรือยืนนานไปเนี่ยนะ มันจะเทียบขา เทียบแต่ว่าเวลาสูงต่ำเนี่ย เราต้องระวังไม่ระวังเข่าจะอ่อน
โอเคงั้นวิไลขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์หนึ่งแสงทิพย์นะคะ
อาเชื่อไหมว่า
ที่ช่วยถ้าคุณแม่ๆสนใจนะคะแล้ว cannot read Thai นะคะ his telephone number นะคะ 089-106-1224 ค่ะ
ผมลองมา ทดสอบแล้วนะ ไอ้นั่นของที่พันผมก็ตอก
อยู่ไทยแลนด์นะคะ
โอ้โหสองครั้งหลังนี่
ก็โทรไปถามได้ 089-106-1224ค่ะ
มันช้ำทั้งขาครั้งแรกไม่เป็นไรครับ
บ๊ายบายค่ะแม่ๆสวัสดีค่ะ
แล้วก็รู้สึกได้นะ
add ไลน์ add เขาก็ตรงนี้นะแม่
แล้วมันก็ลงขาโอ้โหตอก
ซูมให้อีกทีหนึ่งปึ้ง
มันเหมือนตอกหนักเกินไป
ใช่มันช้ำ
ค่ะ
โอ้โหช้ำ วันที่